สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Free Fire นะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใช้ลุกนั่งคายิงหัวกันนะครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับค่าลุกนั่งยิงหัวมันสามารถทำได้นะครับแล้วก็บอกเลยว่าสูตรนี้เนี่ยค่อนข้างโกงนิดนึงนะครับอาจจะไม่นิดนึงอ่ะอาจจะมากเลยก็ได้นะครับแต่ว่ามันมีเงื่อนไขในการใช้อยู่นะครับ 1. ศัตรูต้องยืนอยู่นิ่งๆเท่านั้น 2. คือเราต้องมีของแต่งด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีของแต่งเนี่ยลุกนั่งไปนี่เข้าหัวเข่านะครับนะ <laughs> เข้าหัวเข่านะส่วนวิธีการฝึกจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับเราก็เล่นเกม Free Fire มานานแล้วนะแต่ยังไม่มีภาพวอลเปเปอร์มือถือเท่ๆใช้เลยไหนดูซิภาพนี้ไม่ชัดภาพนี้ไม่เต็มภาพนี้ก็ไม่สมส่วน
ลองใช้แอป Knock Lucky Wallpaper ดูสิ
นั่นเสียงใครน่ะแล้วแอป Knock Lucky อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันดีจริงหรอ
ผมจอห์นวิกลูกพ่อไงครับ แอป Knock Lucky Wallpaper
ไหนดูซิถ้าไม่ดีจริงเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยวัดเลยนะเจ้าจอห์นวิกโอ้นี่มันความชัดระดับ HD 4K เคนลี่น่ารักมากแล้วภาพก็ยังเต็มจอด้วยนะรองรับมือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้อขนาดเครื่องของเราเก่าแล้วนะเนี่ยยังใช้ได้เลยแล้วก็ไม่ได้มีแค่ภาพเกม Free Fire ยังมีหมวดหมู่ให้เลือกมากกว่า 20 ประเภท 600,000 กว่ารูปโอ้นี่มันแอปในฝันชัดๆ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับพ่อ
หายังมีอีกเหรอมีภาพเคลื่อนไหว 3D ให้ใช้ด้วยนอกจากนี้ยังนำคลิปจาก TikTok IG อัลบั้มมือถือเนี่ยมาตั้งเป็นรูป wallpaper ได้ด้วยนะยังไม่หมดแค่นั้นนะเรายังสามารถเพิ่มรูปที่เราชอบลงไปใน playlist ได้และตั้งเวลาปรับเปลี่ยนรูปได้ด้วยเรียกว่าวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถใช้ได้ทั้งรูปเคลลี่โมโคแคโรลีนในวันเดียวกันเลย Knock Lucky Wallpaper สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS วิธีดาวน์โหลดเข้าไปที่ Play Store พิมพ์ Knock Lucky Wallpaper กดดาวน์โหลดหรือ Link ใต้คลิปวิดีโอก็ได้นะ
พ่อครับพ่อครับ แอปดีขนาดนี้เราต้องให้5 ดาวแล้วนะ
นั่นสิจอห์นวิกลูกพ่อเอาไปเลย5ดาววันนี้จอห์นวิกแนะนำแอปดีๆให้พ่อแบบนี้นอกจากจะไม่พาไปปล่อยวัดแล้วยังจะพาไปหาสาวๆแทนด้วยนะ
เย้ ไปกันเถอะ
ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งค่ากันก่อนนะครับ 1. กดช่วยเล็งนะครับ 2. AWM กดยิงค้างเพื่อ scope สำหรับการตั้งค่าลุกนั่งยิงหัวคาก็มีประมาณนี้นะครับวิธีการฝึกให้เพื่อนๆนั้นเข้าไปในโหมดฟรีสไตล์หยิบคาขึ้นมาใส่ของแต่งให้เรียบร้อย มาดูสูตรการใช้คาลุกนั่งยิงหัวกันนะครับก่อนอื่นนั้นให้เพื่อนๆนั้นนั่งจุ่มค้างไว้เลยก็ได้นะครับถ้าเรายังไม่ชำนาญเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปยืนนะครับนั่งค้างรอศัตรูไว้เลยก็ได้นะครับจากนั้นเนี่ยจะเห็นตรงกลางหน้าจอเราไหมเวลาที่เราเล่น AWM เนี่ยส่วนมากเราจะเล็งกลางหน้าจอไว้ให้โดนตัวใช่ไหมครับอันนี้ก็เช่นกันนะครับให้เราเอากลางหน้าจอเนี่ยไว้พยายามส่วนอกหรือว่าส่วนแถวแถวหัวศัตรูก็ได้นะครับประมาณนั้นนะวางเป้าให้ถูกนะครับจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆนั้นกดยิงค้างยิงค้างนะครับอย่าเพิ่งปล่อยนะกดยิงค้างไว้ก่อน จากนั้นทำการลุกขึ้นมาปุ๊บเป้าเนี่ยมันจะเข้ากับหัวศัตรูพอดีนะครับ แล้วก็ปล่อยยิงปั้งนะครับ หัวแตกนะครับ แต่ตอนแรกๆเนี่ยอาจจะเป็นหัวเข่านะครับ <laughs> ตอนแรกๆอาจจะเป็นหัวเข่า จากนั้นเนี่ยเราลองทำใหม่อีกทีนึงนะครับ ให้เรานั้นนั่งค้างจุ่มรอไว้ก่อนนะครับ จากนั้นกดยิงค้างแล้วก็ลุกปล่อยยิงปั้งนะครับ ประมาณนี้เนาะ อาจจะยังไม่เห็นภาพกันใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกับหัวคนจริงๆแล้วกันเนาะ จะได้เห็นภาพกันนะ มาต่อมาเรามาฝึกกับหัวคนจริงๆกันนะครับก่อนอื่นเลยนั้นให้เพื่อนๆนั้นถอยมาระยะหนึ่งก็ได้จะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับระยะกลางๆในการฝึกแล้วกันเนาะจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆนั้นกดนั่งค้างจุ่มรอไว้นะครับแล้วก็กดยิงค้างกดยิงค้างนะครับจะสังเกตได้ว่าเป้าเนี่ยมันล็อกเข้าหาตัวศัตรูเองเลยสำหรับการยิงค้างนะครับเพราะว่าเรามีของแต่งนะไม่มีของแต่งทำไม่ได้นะครับพอเรากดยิงค้างปุ๊บให้เราทำการกดนั่งนะครับอีกทีหนึ่งมันจะเป็นลุกนะครับให้เราทำการกดลุกเป้าเนี่ยมันจะโดนหัวพอดีเลยนะครับแต่ในกรณีนี้เนี่ยมันต้องทำไวด้วยนะมันถึงจะเข้าหัวนะครับเดี๋ยวเรามาลองอีกทีนึงนะครับให้เรานั่งค้างจุ่มรอไว้จากนั้นเนี่ยกด scope ค้างแล้วก็ลุกปล่อยยิงโอเคไหมเราลองทำขั้นตอนนี้ไปเรื่อยๆนะครับนั่งรอไว้กดยิงค้างลุกปล่อยยิงนั่งรอไว้กดยิงค้างลุกปล่อยยิงนะครับเราทำไวๆทำจนคล่องแคล่วแล้วเนี่ยส่วนเรื่องการปล่อยยิงเนี่ยถ้ามันติดหัวเนี่ยก็ปล่อยยิงได้เลยนะครับแต่ถ้ายังไม่ติดหัวเนี่ยเราก็ทำใหม่แล้วค่อยปล่อยยิงนะครับอันนี้เนี่ยแล้วแต่ความเร็วการปล่อยยิงของแต่ละคนเนาะส่วนตัวผมเนี่ยแนะนำว่าให้เรานั่งค้างไว้กดค้างลุกเรายังไม่ต้องยิงให้เป้ามันโดนหัวก่อนแล้วเราค่อยกดยิงนะครับทำไปจนชำนาญก่อนเราทำชำนาญเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยปล่อยยิงแบบเร็วก็ได้นะครับเราจะรู้จังหวะยิงเองถ้าเราทำเร็วแล้วนะทำขั้นตอนนี้ไปเรื่อยๆนะครับนั่งค้างไว้แล้วก็ scope ค้างไว้ลุกยิงโอเคนะครับที่สำคัญเนี่ยตอนที่เรากด scope ค้างแล้วนั่งเนี่ยต้องสัมพันธ์กันนะครับต้องกดไวนะครับกดไวแต่อย่าลืมนะครับเล็งเป้ายังไงก็ได้ให้มันอยู่ตรงตัวนะครับแต่ว่าคาเนี่ยมันเป็นปืนที่เราเล็งไปเนี่ยเป้ามันจะอยู่ตรงอกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่เล็งเนี่ยอาจจะไม่ใช่จุดที่สำคัญมากแต่ว่าจุดที่สำคัญที่สุดของการใช้คือการทำไวนะครับขั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานของจริงกันดีกว่านะครับการใช้งานของจริงก็ไม่ได้มีอะไรมากเหมือนขั้นตอนตะกี้นี้เลยนะครับแต่จุดที่ไม่เหมือนกันเนี่ยก็คือความไวในการใช้นะครับสมมุติว่าพอเราเจอศัตรูเนี่ยเรานั่งค้างรอไว้เลยนะครับแล้วก็กดยิงค้างลุกปล่อยเห็นไหมครับมันจะเข้าหัวแบบพอดีเป๊ะเลยถ้าเราทำไวพอนะครับเจอศัตรูอีกตัวหนึ่งกดยิงค้างลุกปล่อยหัวแตกนะครับเจอศัตรูอีกตัวหนึ่งแล้วเราก็กดยิงค้างลุกปล่อยนะครับการปล่อยยิงของเราเนี่ยพอมันเข้าหัวเนี่ยเราจะปล่อยยิงตอนไหนก็ได้นะครับอยู่ที่ความไวแล้วก็ความคุ้นชินนะครับจุดที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าตอนที่เรากดยิง scope ค้างไปเนี่ยแล้วลุกเนี่ยขั้นตอนนี้เนี่ยต้องทำไวนะครับกดยิงค้างลุกปล่อยยิงเข้าหัวนะครับสำหรับขั้นตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเพียงแต่ว่าต้องใช้ความเร็วพอสมควรเลยสำหรับใครที่ทำช่ำๆแล้วเนี่ยเราจะไม่ต้องนั่งค้างรอไว้ก็ได้นะครับเราก็เดินเล่นชิวๆของเราไปนะครับจากนั้นเนี่ยพอเจอศัตรูปุ๊บเนี่ยให้เรากดนั่งยิงค้างลุกปล่อยยิงนะครับศัตรูก็จะได้ไม่คิดว่าเราใช้สูตรนี้นะครับเพราะว่าเรายืนค้างไว้ก่อนเนาะการที่เรายืนค้างรอไว้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ฝึกจนชำนาญแล้วเนาะเรายืนค้างรอไว้นะครับจากนั้นเนี่ยพอศัตรูมาปุ๊บเนี่ยกดนั่งแล้วก็ยิงค้างลุกปล่อยยิงเข้าหัวแตกนะครับส่วนใครที่บอกว่าทำไม่ได้เนี่ยแนะนำว่าฝึกเยอะๆฝึกหลายๆชั่วโมงนะครับมันไม่สามารถทำได้ในเพียงเวลาไม่ถึงชั่วโมงสำหรับคนที่ไม่ค่อยคล่องแคล่วเท่าไหร่นะครับ ต่อมามาพูดถึงเรื่องระยะการใช้งานกันบ้างนะครับระยะใกล้สามารถใช้งานได้ไหมคำตอบคือระยะใกล้สามารถใช้งานได้นะครับส่วนวิธีการกดเหมือนเดิมเลยนะครับศัตรูต้องยืนนิ่งเหมือนเดิมด้วยนะระยะใกล้นะครับใช้งานได้แน่นอนส่วนระยะกลางเองก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับวิธีกดก็เหมือนเดิมนะครับส่วนระยะไกลล่ะระยะไกลสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมแน่นอนนะครับบอกเลยว่าโหดมากสำหรับคาระยะไกลนะครับใครที่แบบเอา A ดับส่องหัวเราเนี่ยยืนนิ่งๆเนี่ยเจอคาลุกนั่งสวนไปนี่บอกเลยว่ามีร้องนะครับสำหรับเจ้าสูตรตัวนี้นะสำหรับใครที่ทำติดแล้วเนี่ยอย่าลืมฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับจะได้รู้ว่ามีใครทำติดบ้างไม่ติดบ้างติดกี่คนบ้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในการสอนคลิปหน้านะครับแล้วก็ใครแชร์ได้เนี่ยจะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปผมจนจบนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกหนึ่ง trick นะครับเป็นการใช้ AWM ลุกนั่งยิงหัวนะครับบอกเลยว่า trick นี้เนี่ยใช้งานจริงไม่ได้นะครับแต่ว่าสามารถเล่นกับเพื่อนขำๆได้นะครับเอาไปลงคลิปสนุกๆเฮฮาแน่นอนนะเพราะว่าเห็นหลายๆคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าพี่ครับพี่ครับตอนใช้ลุกนั่ง AWM ยิงหัวหน่อยครับไอเราก็คิดว่าเอ๊ะมันทำได้ด้วยเหรอจนเกิดไอเดียขึ้นมานะครับว่าไหนๆก็บอกว่าจะให้สอนละถ้างั้นเดี๋ยวจะสอนให้ดูนะครับส่วนคอมเมนต์ที่บอกว่า M79 สอนยิงหัวหน่อยเนี่ยอันนั้นยังคิดไม่ออกนะครับว่าจะทำยังไงเนาะพยายามจะคิดให้ได้นะ <laughs> สำหรับคอมเมนต์แปลกๆมานะบอกเลยว่าผมนี่คิดจริงจังนะครับจะสอนให้ได้นะจะบอกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู trick นี้กันครับสำหรับ AWM ในการลุกนั่งยิงหัวนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูที่การตั้งค่ากันก่อนนะครับการตั้งค่ากดเข้าไปนะครับ AWM ใช้แบบดั้งเดิมนะครับแบบดั้งเดิมตัวนี้เนี่ยเวลาที่เรากดยิงไปเนี่ยมันจะกระสุนออกไปเลยนะครับมันจะไม่เข้า scope ให้นะครับบอกไว้ก่อนนะว่า trick นี้เนี่ยเอาไปใช้งานไม่ได้นะครับเพราะว่ากว่าจะง้างกว่าจะยิงกว่าจะอะไรเนี่ยรับรองว่าแตกก่อนนะครับสามารถเอาไปเล่นกับเพื่อนขำๆได้ประมาณนั้นเนาะแล้วก็ trick AWM นี้ใครที่ยังลุกนั่งไม่เป็นเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไปดูคลิปช่องผมก่อนนะมีการสอนลุกนั่งไว้เรียบร้อยนะครับส่วนปืนที่เราใช้นั้นก็มี AWM นะครับแล้วก็เป็นปืน AR อีกหนึ่งกระบอกที่สามารถเข้า scope ได้หรือจะเป็นปืนอะไรก็ได้นะครับที่สามารถเข้า scope ลุกนั่งได้นะครับส่วนการใช้ก็เอาปืนที่เข้า scope มาได้จัดการลุกนั่งไปนะครับจากนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนปืนเป็น AWM กดยิงไปเลยมันจะเข้าหัวให้เลยนะครับใช้ปืน scope ลุกนั่งเข้าหัวปุ๊บแล้วก็เปลี่ยนปืนแล้วก็กดยิงนะครับอันนี้เป็น trick ง่ายๆนะครับแต่ว่าการใช้งานจริงเนี่ยอย่างที่เห็นนะว่ามันช้านิดนึงนะครับไม่นิดอะช้ามากเลยนะครับใช้ปืน scope ลุกนั่งยิงเปลี่ยนปืน AWM ยิง เห็นไหมครับประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ trick ในการใช้ AWM เนาะก็ใครที่สามารถเอาไปใช้งานจริงได้เนี่ยก็น่าจะต้องเป็นไก่นะศัตรูน่าจะต้องเป็นไก่มากๆเลยนะครับมันถึงจะใช้งานจริงได้เพราะว่ามันช้ามากๆเลยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ที่บอกว่า M79 เนี่ยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะไปคิดมาให้นะครับขอนั่งคิดนอนคิดสัก3วัน4คืนนะครับอ่ะส่วนคอมเมนต์บอกว่าลุกนั่งยิง AWM หน่อยอันนี้ก็ ถือว่าเป็นการลุกนั่งยิง AWM นะครับแต่ว่าถึงจะไม่ใช่จากตัวมันโดยตรงก็ตามนะครับแต่มันก็ถือว่าเป็นการลุกนั่งเหมือนกันนะครับโอเคนะสำหรับคอมเมนต์นี้น่าจะหมดไปละสอนเรียบร้อยนะครับ